แท้แด สวีดัส สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบักหล้าวัฒน์ ศิวดล คนเก่าคนโก คนตาฮักตะเอาะแตะเหมือนเดิม ขณะนี้ท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ในช่องวัฒน์ ศิวดล ลำเพลิน OFFiCIAL ครับ พี่น้องครับ วันนี้หลังจากที่นอนเสร็จกลับบ้านมาพักผ่อน นอนยาวพี่น้อง นอนตั้งแต่ 5 โมงแลงมั้ง 5-6 โมงนี่แหละ จนฮอดตี 5 นี่ ป๊าด ตอนแรกว่าสิตื่นแบบตี 2 ตี 3 แล้วอาบน้ำออกไปเลย แต่ไม่ตื่น นอนหลับยาวนอนแซ่บนอนนัวนะครับ ฮอดบ้านเจ้าของนอนอย่างเดียวพี่น้อง หดน้ำต้นไม้ ตื่นเช้ามาฟ้าวหดน้ำต้นไม้ บรรยากาศสดชื่นไหมครับ พี่น้องครับ นี่ก็คือบ้านสวน บางท่านอาจบ่ทันเห็นนะครับ หรือบางท่านเห็นแล้วก็อย่าฟ้าวอันนั้นเด้อนะครับ นี่ ต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์หลากหลายชนิดครับ ศิวดลก็ นี่เวลากลับบ้านมาเนี่ยก็ได้มาอยู่จังซี่พี่น้อง สดชื่นมาก เป็นป่าแล้ว เป็นป่าไปแล้วนะครับ ต้นสนข้างหลังก็สวยพี่น้อง สวยไปเบิดสุต้นสุหม่องสุบ่อน ให้ดูมุมกว้างนะครับ อันนี้ภูมิใจอ่ะ ชอบแบบเบิ่งแล้วหาตั้งโดน ไม่ได้สักที เพิ่งมีกำลังทรัพย์แล้วก็เพิ่งไปเห็นก็เลย อยากได้ อันนี้ก็จะเป็นมุมสวนหลังบ้านนะครับ ไปทางนางปาตี ตรงนี้มันเริ่มจะบ่ได้ใช้แล้ว วัดอาจจะทำเป็นโดมหรือเอาบ้านโมเดิร์นหรือกระท่อม หรือหยังก็บ้านเรือนไทยหรืออิหยังมาลงนี่ เดี๋ยวรออนาคตต่อไปนะครับ ฝั่งนี้เนาะ โอ้ยพี่น้อง เขาจะแตกใบใหม่แล้วอะ มาอยู่กับเราให้เฮงๆ เจริญเจริญกันไปเด้อนะครับ คลิปนี้ก็คือ เดี๋ยววัดจะเข้าไปบ้านไปกินข้าวกับแม่ก่อน แต่ที่เหนือสิ่งอื่นใดนั้นคือ สิไปขอพรแม่ ขอพรพ่อกับแม่อยู่บ้าน ซื้อแนวกินไปกินบ้าน แล้วก็ขอพรท่านก่อนออกเดินทางนะครับ งั้นพี่น้องครับ เฮาไปตลาดกันเลยนะครับ ไปหาซื้อพวงมาลัย <laughs> พวงมาลัยแล้วก็กับข้าวกับน้ำไปกินข้าวอยู่บ้านกัน นี่ก็จะเป็นมุมหน้าบ้านนะครับ ทะเด เดี๋ยวพ้อกันครับพี่น้องครับ ไปตลาดกันปะ พี่น้องก่อนไป เดี๋ยวจะพาชมมุมหน้าบ้านนะครับ ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ บ้านหลังเล็กๆ ความฝันของศิวดลนะครับ ภูมิใจพี่น้อง โคตรภูมิใจ ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณแฟนคลับ FC ของบักหลาแม่ฮักพี่ฮักสู่ผู้สู่คนที่ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในบ้านหลังนี้ ในรถคันนี้นะครับ ถ้าบ่ได้แม่ๆพี่ๆน้องๆสู่ผู้สู่คนนี่วัดก็คือสิก้าวมาฮอดจุดนี้บ่ได้นะครับ และที่สำคัญขอบคุณบอสโจซอโนดแม่สุภาพพ่อสงกรานต์ขอบคุณบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อที่ให้โอกาสเด็กน้อย ผู้นี้เฒ่าแล้วล่ะวะนะครับ ได้ <coughs> มีเส้นทางทำมาหากิน ได้แสดงศักยภาพแสดงตัวตน จนพี่น้องได้ฮักนะครับ จนมาฮอดเท่าซุมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อจังใดก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับเว้ามามีแต่น้ำตาสิไหลพี่น้อง มันปลื้มใจไหมครับ เป็นความสุขที่บ่คิดเลยว่าเด็กบ้านนอกคนหนึ่งสิก้าวมาฮอดปานนี้นะครับ ภูมิใจมาก อันนี้ก็เพิ่งถอดปลั๊กพี่น้องนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ ความฮักความแพงนะครับอ้าวเดี๋ยวเราไปเจอกันตลาดพี่น้องบายบายเอ้พี่น้องครับเรามาถึงตลาดแล้ว หาซื้อแนวกินก่อนกินใกล้ร้านประจำก็สิจำเราได้บ่น้อกินไก่แซ่บๆจำได้บ่บุ
ดึงเอาอันนั้นลวดอยู่หันน้ำพี่นัดดึงเอาลวดให้แทนจักอัน
บ่แม่นร้านนี้ดอกพี่น้อง คนละร้าน
แล้วแม่ดึงให้
กินหยังน้อ
<laughs>
เอาปิ้งตับสองไม้
มาตัดสองไม้น้องไผ่
ตับสองแล้วก็ไอ้ขาหนึ่งอันนี้หนึ่ง
พอตัดสองอันน้องไผ่
มีปีกบ่เอาปีกก็ได้ครับ
ค่ะกินเปียกของไผ่
แม่นปีกหนึ่งกับอันนี้หนึ่งครับ
ตับสองหนึ่งสี่แล้วก็
เป็นอันนี้
อันนี้หนึ่ง
น่องเอาน่องนี้
เป็น 80 บาทค่ะ
จ้า
35เอ้ย40
40 30 70
75 75บวก 40
70 40
เอา70 40เป็น110 บาท อันนี้80 บาท อันนั้นคิดช่วยน้อง 920สักครู่นะคะ
กินปิ้งหมู เอาปิ้งหมูสามไม้
จ้า20 บาทค่ะ60 บาทจ้า
ครับจักบาทครับ
เป็น110 บาท
ครับ ครับ อันนี้ <laughs> ตัวไหนล่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ไปอย่างไทย
มาซื้อซอยนี่เนี่ย
มาเป็นดิ
ตัวใด
หมอลำไปใส่กับพากันไปเบิ้งอยู่เนี่ย
มาออกช่องละซื้อผู้ละใบซื้อละใบเห็นแน่แมน
เออ หนูล่ะทหารน่ะ
เออ
เอาลงไหนแน่เนี่ยลงไหนแน่ลอตเตอรี่ว่าปี
ลอตเตอรี่อยู่ว่าปีแล้วพี่น้องอัน
ว่าปีหนาเนี่ยร้านทอผู้สาเนี่ย
12 ล้านบ่ อยู่หน้าร้านภูษานะครับ
ไม่ได้ไปรับหรอก
ไปครับนี่เดี๋ยวซื้อแนวกินไปกินบ้าน
ติดตามตลอดด้วยค่ะเนี่ย
แมนนี่แหละได้จวดไปเข้าหนึ่ง
ตะกี้บ้านเขากระจางแล้วขนาดนี้
โอ้คือรูปรอเนาะ
เออ
โอ้ขอบคุณ
รูปรอ
รอ
ครับ
ต้องไป
นะ พระเอกเลย
ไป
พากันรอจนว่า
ใส่นั่นเขาก็
สิถอดขามย้ำเลยนะแต่
งอ
ถอดผมไม่
ว่านาง
ว่าย้ำถอดคาบจักเทีย
ได้ถอดไดมอนด์
ฮะ
สิ
ไดมอนด์ถอด
เออ
เอาถอดจริงๆเป็นอีกผู้หนึ่งสิ
แมนครับเป็นอีกคนหนึ่ง
มันสิเปลี่ยนผู้นี้สิเล่นเป็นเจ้าว่าผู้หนึ่งถอดสิเป็นอีกผู้หนึ่ง
เอาเต้นง่อยเบิ้งให้เสีย
<laughs>
บ่ได้ดอกไว้อยู่ในแสดง
เออ
เอาตัวไหนหนอ
เอาให้ซอยคนละใบสองใบแน่
เมื่อมาแสดงนั่นเนาะเสียงดี
ถือ เลขแล้วดีครับวันนี้
มันนะฮะ
จนบ่ได้ใส่ท้องเต็ม
ได้แม่
เอาอัน
บางไง
นี่ยังล่ะ
คนละสุดเด้อ
เออ
ปลาโลดดึงให้คนละใบก็ได้
แม่ค้าดึงให้บ่ผู้ละชุดผู้ละชุด
ตะกี้ของยาสิเบิ่งได้ถอดนะว่าถอดนางถอดแท้เบิ่ง
เนาะประเดิมให้แน่
บีเบิ้งทุกคลิปมาแล้ว
ได้หันหลับพังสิเป็นเออ
เดี๋ยวหาก่อน
ถ้าถึงรางวัลที่หนึ่งสิจ้าง
ตะกี้หันจ้างสาวน้อยมาสิเล่นเท้างอก
มาลงบาท
<laughs>
บีเบิ้งทุกคลิป เห็นเขาแท้หลายงานหนูแดง
ตะกี้บ้านเขานี่จ้างตลอดเลยเนาะเจ๊ขนาด
ดี โอ้จากไอเลยสมมติ จากไอเอาบีเดี๋ยวพี่สิเปิดให้เบิ้งดอก
แต่ยามบุญบวชแม่ บุญบวชเก่าตะเกียเนาะ
เขาไล่สุดเนาะ
ตัวใดเนาะบัดนี้เนาะ
กันเล่นจ้างแล้วเล่น
ซื้อซอยนะคะ
จ้าง
ไม่อยากเบิ้งตอนก่อนลูก
เอาสิ
เล่นจนแก่
เอา18
18 18
เออนั่นพละชุดนั่นล่ะ
จะได้สิได้มันมี 18
มี 17น่ะ
เอาตัวกลับให้ซ่าเนี่ย
อ้าว 18
เดี๋ยวค่อยกลับมาโอนเงินมันอันอยู่นี่เดี๋ยวค่อยไปซื้อมาไล่แป๊บหนึ่ง
เอาตัวกลับ อันนี้ได้บ่ เอาตัวนี้ไหนนะเนาะ
เออจะเอา81ก็ได้ ถือไปเด้ออย่าฝ่าไผ
จ้า
บัดนี้ผู้ว่ามี 18 นี่เด้บัดเนี่ย
มาเดี๋ยวสิรวมไว้
81ก็ได้คันบ่มีเจ้านั่น
81ก็บ่มีแล้ว 82ได้บ่
ต้องมี <laughs>
เอา82เนาะ
เอา41เอาหาไว้เดี๋ยวค่อยมาเขาหนึ่งไปเสิร์ชมาไล่ก่อน <coughs> พวงมาลัยพวงมาลัย มีมาลัยมือบ่นอ มีมาลัยมือบ่ครับ มาลัยพวงมาลัยกลม
มาไล่มือนี่บ่มาไล่สั่งจังสิเฮ็ดค่ะ สั่งจังเฮ็ดจ้ะ
บ่เฮ็ดไว้จักอันสองอันเนี่ยเนาะ ฟ้าวอยู่ครับ มีร้านอื่นบ่แม่ เอาอันนี้ก็ได้อันนี้ขายจักบาท มีบ่ก็ยังเห็นร้านอื่นอยู่
ร้านไหนก็บ่มีคันบ่สั่ง
แหมเพิ่นก็เฮ็ดไว้อยู่นะผมเห็นอยู่
ต่อไว้บ่เอาบ่ต่อ
อันใดก่อน เออต่อได้บ่
ได้
เออเฮ็ดต่อให้แหน่ซั่น
50 บาทเอาจักพวง
เอาเป็นต่อกันนี่ล่ะ
เอาจักพวง
จั่งซี้ก็ได้ อันนั้นบ่เอาเอาเป็นต่อกันเฮ็ดต่อให้แหน่ เอาจั่งซี้ล่ะซั่นแม่จั่งง่ายๆจักบาทก่อน
อันนี้10 บาท
ครับ ก็งามอยู่ เดินหาก่อนครับ บ่มีหยังดอกพี่น้องลาไปพ้อ ร้านนี้เป็นตามี อยากได้มาลัยไปไหว้ขอพรแม่ ก่อนไปทำงานเช้านี้ เออในตลาดก็บ่มีเลยเนาะ
มันเรียกมูตัวแดงๆ
จ๊ะ <laughs> สวัสดีครับ มาซื้อพวงมาลัยมันเป็นพวงอันนั้นมีบ่ มาลัยมือนี่ไหม ไม่มี บ่มีมาลัยเป็นพวงบ่แม่
นี่ก็แบบนี้ค่ะ
อืม ขั้นต่อกันได้บ่ฮึ
ได้
เฮ็ดต่ออีกนะ โอ้โอ้บ่เป็นหยังดอกซั่น ฟ้าว บ่มี ไม่มีจริงๆ เอ้า พี่น้องครับคันนั้นคลิปนี้ก็เอาไว้สำหรับสากรเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้าน ว่า เซอร์ไพรส์แม่ แบบใด อะไรยังไงไปเลยเด้อ ไปล่ำก่อนกรุงเทพพอละ <laughs> ไปพี่น้องครับ พอกันไม่คลิปหน้าบ๊ายบาย